สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งผ่านครึ่งปีมาแล้วอะจะเป็นอย่างไรบ้าง อยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แต่อันนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนนะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีเมถุนนะคะ มาดูกันว่าราศีเมถุนในดวงโดยรวมนะคะ เราจะดูในดวงโดยรวมก่อน แล้วก็จะเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ห้าดาบนะคะ อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ แปดเหรียญ อ่า ได้ไพ่ The Lover ค่ะ The Lover แล้วก็ Queen of Cups Chariot เด็กถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย ห้าไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ Temperance อ่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ ไพ่ใหญ่มีไพ่อะไร มีไพ่อ่า Chariot Lover Temperance นะคะ เนาะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมถุนนะในเดือน ในเดือนกรกฎาคมนี้ กรกฎาคมนี้นะ คุณจะ เอ่อ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ ในช่วงนี้นะ คุณอาจจะเหมือนว่า คุณทำอะไร ลงมือทำอะไร หรือแสดงความคิดเห็นอะไร หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย อืม นะ ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณคิด บางทีคุณคิดแบบ คุณอยากทำงานเยอะๆ หาเงินเยอะๆ แต่บางทีเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณทำทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคุณคิดในเรื่องของอะไรรู้ไหม คุณคิดคุณลงมือทำในเรื่องของงาน คุณแบบทำงานหนักอะ สู้ไม่เว้นอะเนาะ งานเล็กงานใหญ่งานน้อยคุณทำหมด เหนื่อยไหม มันเหนื่อยนะคะ คุณสู้ สู้เรื่องงาน สู้ในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการขยัน ได้ไพ่แปดเหรียญนะ บอกเลยสิ่งที่คุณหวังคุณคิดว่าคุณขยัน ความขยันมันจะทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดคุณก็เลย สู้ฟันฝ่าในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ว่างานอะไรคุณคุณทำหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างงานสร้างเงิน และก็มีไพ่ The Lover เข้ามานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมองไปที่เรื่องความรักบ้างอะไรบ้างนะคะ คือมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในห้วงของจังหวะเวลาแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากเกินไป บางทีเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเดินทางทำงานเกี่ยวกับพวกเดินทางจะดี หรือทำงานเกี่ยวกับทางไกลนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอ่ะจะดีได้ไพ่ชาริออตแต่ไพ่หมายถึงหมายถึงอีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่าความที่คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นแข็งแกร่ง นั่นคือสิ่งที่คุณทำณตอนนี้ แล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะอดทนนะใช้คำว่าอดทนได้เลยนะคะไพ่บอกว่าถ้าตอนนี้คุณมีงานอะไรใหม่ๆทำงานอะไรใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆคุณมีโอกาสได้งานใหม่ สิ่งที่งานใหม่ๆที่คุณทำอยู่เขาบอกถ้าคุณรู้จักการเรียนรู้นะคะไม่ใช่ทำอย่างเดียวไม่ใช่ลงแรงอย่างเดียวอ่าบางคนลงทุนลงแรง แต่ไม่เรียนรู้นะคะคุณก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะคะฉะนั้นการทำงานหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่คุณจะต้องมีการเรียนรู้หมั่นฝึกฝนหมั่นเรียนรู้นะคะแล้วมันจะเห็นผลมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณรู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุขได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งจิตแต่จริงๆข้างในต่อให้งานคุณจะยุ่งแค่ไหนแต่คุณต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้มันนะคะแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ใช่ขยันอย่างเดียวไม่ใช่อดทนอย่างเดียวไม่ใช่แกร่งอย่างเดียวคุณต้องมีการเรียนรู้แล้วด้วยแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะไพ่ Temperance ขึ้นมานะเพราะว่าอาจจะเกิดจากงานที่งานที่คุณทำตอนนี้คุณรักในงานที่ทำอะรักในงานที่ทำพอทำแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคมันได้เงินแหละมันเห็นผลแหละนะคะมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณมากขึ้นนะคะอันนี้คือไพ่โดยรวมเดี๋ยวเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ เอ่อ จะเจาะลึกให้ในเรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนนะ งานเห็นไหมคะ ไพ่หกถ้วยหกไม้เท้ามาเลย การงานของคุณ คุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะ เออ งานของคุณอาจจะช้ากว่าคนอื่นนะ แต่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันประสบความสำเร็จได้ไพ่ชาริออตมาอีกแล้วนะ การงานบอกเลยนะ อาจจะช้ากว่าคนอื่น แต่สำเร็จไหม สำเร็จนะคะ สำเร็จมีความสุข มีความแฮปปี้ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ามีความสุขอิ่มเอมใจอะ ใช้คำว่าอิ่มเอมใจนะ ไพ่หนึ่งถ้วย คือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานทำแล้วคุณมีความสุข ทำแล้วไม่ บางคนมันสู้ด้วยตัวเองนะคะ และที่สำคัญเรื่องงาน แต่เรื่องงานของคุณยังเป็นภาระผูกพันนะ มันยังผูกพันนะ มันยังแบบว่าไม่ใช่แบบโอเค ทำเสร็จจบไม่ใช่นะคะ มันยังมีการต่อเนื่องความภาระมีผูกพันมีอะไรที่จะต้องทำต่อ แล้วก็ได้ไพ่ชาริออต ขอให้คุณอดทนอดกลั้นนะ แข็งแกร่งไพ่ชาริออต งานเกี่ยวกับการเดินทางบอกเลยนะ ที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ดี บางคนอาจจะเป็นพวกงานขนส่งงานอะไรพวกนี้จะดีจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานนะ แต่ถ้าใครมีงานทำเดิมอยู่แล้วก็ทำงานเดิมอะค่ะ ขอให้อดทนแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็รักในงานที่ทำนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณสำเร็จ โอเค ในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะ มาดูการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการเงินนะ การเงินคุณคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิม หมายถึงว่าคุณคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิม บางทีอาจจะความผิดพลาดในเรื่องของการใช้เงิน การใช้จ่าย หรือความล้มเหลวในเรื่องของการเงินที่ผ่านมานะคะ แต่บอกเลยว่าให้คุณมองสิ่งดีๆที่มันเหลืออยู่นะคะ สิ่งดีๆที่มันมีอยู่ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการหมุนเงิน คุณได้เงินมาแล้วคุณก็ใช้จ่ายไพ่สองเหรียญ เป็นเรื่องของการหมุนเงินนะคะ ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไป แต่ก็ยังดีที่มีเงินให้เข้ามานะคะ ได้ไพ่อัศวินถือดาบ แต่คุณก็สู้ไม่ถอยในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน แล้วมันทำให้คุณมีความสุข เหมือนคนเราอะหาเงินได้ด้วยตัวเองอะทำให้คุณมีความสุข มีความ อพอใจนะคะ พอใจ มีความสุข สามารถหาเงินเองได้ ใช้เงินเองอะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอะ เป็นผู้ชายที่อายุมากนะ อายุมากนะ ช่วยนะ คอยช่วยเหลือ คอย support คุณอยู่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะ คอยช่วยเหลือ คอย support คุณอยู่ ในเรื่องของการเงินนะ บอกเลยว่า ในเดือนนี้อาจจะต้องมีการหมุนเงิน หมุนเงินนะคะ เนาะ ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็สู้กันไปเนาะ อ่ะ มาดูในเรื่อง ในเรื่องของ อ่า การเงินโชคลาภ อ่ะ ขอโชคลาภก่อนละกัน โชคลาภชาวราศีเมถุนนะ โชคลาภชาวราศีเมถุนได้ไพ่เก้าดาบ โชคลาภคุณไม่เด่นอ่ะ เออ ได้ไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เก้าถ้วย ได้ไพ่ อ่า สี่เมษา โชคลาภคุณเด่นไปในเรื่องของการงาน บอกเลยนะ การงานคุณเด่น แต่ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยง โชคลาภของคุณเด่นเรื่องการงานนะคะ แต่ไม่เด่นเรื่องการเสี่ยงนะคะ เพราะว่าการเสี่ยงโชคมันยังมีปัญหามีอุปสรรค แต่จะเด่นเรื่องของการงาน การงานคุณอ่ะจะมั่นคงนะคะ แล้วก็คุณจะทำให้คุณรู้สึก ดีนะคะ มีความสุขนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภมาจากการงานนะ เด่นๆเลย โชคลาภมาจากการงาน แต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงนะ ใครที่อยากเสี่ยง เสี่ยงดูเลขหน้าไพ่ที่เห็นนะ เลขหน้าไพ่ที่เห็นเลขหน้าไพ่ของคุณนะ มีเลขเก้า มีเลขสี่นะคะ ลองไปเสี่ยงดูนะคะ ถ้าใครชอบนะ เลขมีเลขเก้า มีเลขสี่นะคะ ลองไปเสี่ยงดู สำหรับของชาวราศีเมถุนนะ อ่ะ มาดูว่าสุขภาพกันหน่อย สุขภาพของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะ สุขภาพชาวราศีเมถุนนะ ช่วงนี้เหรอ สุขภาพของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ถามว่าดีไหม สุขภาพของคุณเนาะ อ่า บางทีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้สม่ำเสมอนะคะเนาะ บางทีหมั่นดูแลตัวเอง บางทีบางอย่างมัน บางทีบางคนทำงานหนัก <coughs> ขออภัย ทำงานหนักแล้วไม่มี ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองบ้างนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะ เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากับเรื่องพวกข้อขาข้อเข่าอะไรพวกเนี้ยนะคะ อ่ะ ไปถึงเรื่องก่อนที่จะไปดูความรักนะ ขอ ขอ ดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้าง สำหรับชาวราศีเมถุนนะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำในเรื่องอะไร อืม ในเรื่องรอคอย โอกาสทางด้านการงานนะ ก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้อ่ะ มันเหมือนกับว่า มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะนะคะ เออ ทำไปก่อน เดี๋ยวสักพักมันจะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนาะ เออ แล้วก็ที่สำคัญนะ บางทีขอให้คุณอ่ะ จิตใจของคุณบางทีต้องมีความแน่วแน่มุ่งมั่นนะ อย่า อย่าออก นอกลู่นอกทาง แน่วแน่มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจนะ บอกเลยนะ โอเค พอแล้ว มาดูในเรื่องของความรักดีกว่า ความรักสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ความรักในคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่ นะคะ ขอดูคนโสดก่อนเลย คนโสดชาวราศีเมถุน คนโสดช่วงนี้ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ ว้าว ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ <laughs> โอ้ ได้ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ อ้าว ราชินีถือถ้วย ควีนถือถ้วยอะ บอกเลยนะ คนโสด คนโสดช่วงนี้ ถามว่าคนโสดช่วงนี้คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน เก็บเงิน นะคะ คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน การเก็บเงิน โอกาสทางด้านการเงิน ทั้งนั้นเลย คนโสดนะคะ แล้วก็คุณอยากเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมอะนะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วย คุณอยากเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ มีเงิน มีงาน มั่นคง อะไรเงี้ยนะคะ หรือ <coughs> ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ดูก็เหมือนว่าคุณอยากเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมทางด้านการเงิน เพราะว่าไพ่มันสื่อให้เห็นถึง ในเรื่องของ อ่า ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณช่วงนี้คุณอยากเก็บเงิน คุณอยากมีเงิน คุณอยากแบบ อ่า โชคดีทางด้านการเงินว่างั้นเถอะนะคะ คุณถึงจะมองในเรื่องของความรัก เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนะ คุณหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนั่นแหละนะคะ มาดูสำหรับท่านที่มีคนคุย ในคนที่มีคนคุยนะ สำหรับท่านที่มีคนคุยสถานะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่ห้าเหรียญ สองเหรียญ อ่า ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่ราชินีถือดาบ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า อ่า ส่วนตัวเขาได้ไพ่อะไร ได้ไพ่คิงถือไม้เท้า ห้าถ้วย อ่า แปดถ้วย แล้วก็ Hierophant สุดท้ายได้ไพ่ โอ้ ราชินีถือถ้วย อ่ะ จะบอกว่าสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ท่านที่มีคนคุยช่วงนี้คุณก็ยังมองในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการหาเงิน การหมุนเงิน แล้วก็ คุณรู้สึกว่าในเรื่องของความรักอะ คุณ คุณคุยไหม คุณคุย แต่คุณปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพาน่ะ คุณไม่ได้แบบว่า เอ่อ จะต้องมุ่งมั่น คุณจะต้องสมหวังในเรื่องของความรักซะทีเดียว คุณมองมองไปเรื่องของการเงิน หลักๆมองในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรัก คุณปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพาน่ะนะคะ ส่วนคนที่คุณคุยอยู่นะ คนที่คุณคุยอยู่นะ เขาก็มีความมุ่งมั่นในเรื่อง เขาก็อยากมีความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ ในเรื่องของความรักเขาเหมือนล้มเหลวในเรื่องของความรักมาน่ะ เขายังมีความรู้สึกแบบ เขายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเดิมๆเก่าๆได้ เขายังคิดแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมหมายถึงว่าเรื่องที่ล้มเหลวในด้านของความรักนะคะ แล้วก็ไพ่เลยบอกว่าบางทีเขาอาจจะยังก็คุยแหละ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ยัง ยังไม่ ไม่ ไม่ถึงว่าจะไปต่อหรืออะไรยังไงนะคะ เขายังมีความรู้สึกเดิมๆ กลัว อาจจะกลัว เคยล้มเหลวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีความรู้สึกเดิมๆ บางทีไพ่เลยบอกว่าช่วงนี้เขาอาจจะหันหน้าเข้าหาธรรมะค่อนข้างจะเยอะนะคะ นะ แต่ว่า เอ่อ ไพ่สรุปคุณได้ไพ่ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยหมายถึงว่าช่วงนี้คุณก็ ก็ยังรู้สึกว่ารักตัวเองอยู่นะคะ นะ โอเค แสดงว่าคุย คุณคุยแหละ แต่ก็ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาละกันนะคะ ก็รักตัวเองเยอะๆ โอเคค่ะ เนาะ <coughs> มาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว ชาวราศีเมถุน จะเป็นอย่างไรบ้าง มีคู่แล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีคู่แล้วนะ สำหรับคนที่มีคู่นะ ช่วงนี้แฮปปี้ มีความสุข ได้ทั้งไพ่สิบถ้วย ได้ไพ่เดอะซัน ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่กับครอบครัวเด็กๆ ไพ่แปดไม้เท้าทำงานนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกแบบอยากมีอยากได้อยากเป็นอยู่นะ ไพ่เดวิลเข้ามานะคะ คู่ของคุณเขาก็ทำงานเก็บเงินนะคะ เก่งแกร่งได้ไพ่ Strength ได้ไพ่หนึ่งดาบ มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ และสุดท้ายพวกคุณโฟกัสถึงเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการเก็บเงินทำงานดูแลลูกๆดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ บางทีในเรื่องของความรักคุณก็ยังมี ในเรื่องของความรักโอเค คุณรักครอบครัวแหละนะคะ ตัวเขาก็ก็โอเค แต่เขามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจแกร่งหาเงินช่วงนี้นะคะ ขยันสรุปก็คือขยันทำมาหาเงินทำมาหากินนั่นเองนะคะ นี่คือของชาวดวงของชาวราศีเมถุนก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วก็ขอให้ชาวราศีเมถุน โชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ